ผักโบก เบอร์มะขาม พี่น้อง
กิน
มาพี่น้องมา อือ
ตัวนี้บอกใครมัน
พาตัว
แซ่บตำอ่ะ
อ่ะทักทายสบายดีและสวัสดีพี่ทุกท่าน วันนี้ก็ได้ก้าวมาสู่ไฮคือเก่านะหลังจากที่เฮาลิ้นสงกรานต์ไปซองมือพี่น้องเอ้ยมีลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่า <laughs> โม่แต่อันลิ้นสงกรานต์ เลยมีเวลามาหาคลิปมื้อนี้มา มาไฮมื้อนี้ มา เฮ็ดโฮนะโฮอัน อันโซนมันต้นที่เฮาก้นไปนะ โง่มันโง่ควายมันบุเฮาอยู่เฮาก็เลยมาเฮ็ดมื้อนี้เริ่มมัน เฮ็ดแล้วก็จะได้ เก็บขี้ยงขี้เยอะแล้วก็เซย่าแล้วก็ เริ่มปูได้ป่ะนี่หายตัว หายตัวนี้ละตัวที่เราปูนี่ละมันต้นนี่ละแม้ในหายตัวที่เราทางมันเฮ็ดเนาะ จะลงยางเลย หน้ามากอะ น้องกีบคือน้องกีบ
อ่ะสบายดีสบายดีปลาลุงจะก้อนหนุเร็วๆสบายดีปลาลุงเด้อ
สบายดีเด้อ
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 มากะแล้วก็มาปองน้ำ มาปองเอารถเข้าไปหนละโคเพราะว่าเพิ่นมา ตัดละโคไว้แล้วล่ะมื้อนี้มาหนหนแล้วก็ ตั้งหลัก ตีนำมาจับพี่น้องเอ้ยไป ไปหนละโคนำมาปองก่อน หน้านี่เฮายังละเก็บกวาดจูดอี จูดแล้วก็ปูอีเพราะว่าคันคู่มันยังสูงอยู่พี่น้องเอ้ยเฮาก็เลยไปที่ไทยได้ปีน่ะมีแต่เสียหญ้าเก็บกวาดแล้วก็ปู คันคู่เก่านี่สูงอยู่ ถือว่าเป็นเรื่องลงทุนนะปีนี้นะ เดี๋ยวเราไปหนละโคก่อน ละโคกับปีไม่เปื่อยนะละโคกัน มันสำลักไม่แดงแล้วพี่น้อง
เอาเชื่อเลย
เกกเกกเกือบก็ ยี่ร้อนเลย ถ้าเราเอาปีไม่เปิดเดี๋ยวนี้นะมันได้หึงเลยพี่น้องเอ้ย ไม่คือได้เอาไม้แบบธรรมดาไม้แบบเป็นลำธรรมดานะ มันจะปีเดียวสองปีก็เดาะแบบนี้นะ นี่เต็มรถแล้วโคก็ได้
อุ้ยพ่อจะเนาะ
ไป ปุละโหก็ได้ ชนพุละโง่ควายบางเฮา ถ้าชนเดียวนั่นล่ะ
ไม่ได้เพื่อรถนี่อะไรรถขี้ห้างทำ
เอารถขี่ห้างมารถคอยกับพี่มาพี่น้องเลย แค่มุมละขึ้นบอก ไปได้อยู่ ชนนี่แหละที่เขาจะเฮ็ดโหนะ ให้เขาเจ้าพี่น้องเลย เขาเจ้าจูด หมอนที่งูควายเฮาดูที่ชุดกับแถวนี่แหละ เฮาจะเฮ็ดให้มันคักๆเสียบัดนี้ พอแล้วโหมันเดาะมันละ น้ำจับสองห้าวก็ยังมีอยู่ เดี๋ยวพามาทางก่อนทางมาพุทธ เดี๋ยวไปหาทางคุดก่อนพี่น้องเลย เขตแดนได้เลย ให้เขาเจ้าเขาจูด เอามาจับ เดี๋ยวขุดก่อนมานี่ ทางแล้วแล้วพี่น้องเลย เดี๋ยวค่อยไปขุดชนนะมา ของขุดขุดชนอยู่ ขุดลัดเดียวนะ ตอนนี้ก็ขุดแล้วเลยพี่น้องเอ้ย ยังแต่เอาละโคลงบัดนี้ เมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย เว้นกระเทงแล้วแดดฮ้อนละ เอาเราก็ไปเสิร์ฟก่อนบัดนี้ไปยายก่อน โอ้ขนาดกระโดด นี่ตอนนี้เอาลักเสื้อแล้วเรียบร้อยนะ เสื้อบิลายพี่น้องเพราะว่า ลัก ตัวที่มันดีก็ยังอยู่นะ เราก็เลยซับเสื้อทำนี้ละ ตอนแรกเราก็จะได้มาต่อน้ำมาจับบัดนี้หาน้ำจับ สองเส้นเราซื้ออีกเพิ่มอีกเส้นหนึ่งพอดีเป็นสามเส้นบัดนี้ จะได้ออกไปหา กินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเลยเทงละ ฮ้อนขนาดโลดมึง ไปพบเดี๋ยวเทงพละบัดนี้ มาเอามาฮอตบอร์ดละจะอยู่ให้กินก่อนบัดนี้ เมนูเด็ดพี่น้องเลยต้มอึ่งได้วันนี้ได้ นี่ ฝนตกวังหัน ฝนตกมาชื่นนี่ละ ขังไว้อึ่งไปเลย เดี๋ยวต้มต้มจะเบอร์มะขามนะ
มาเป็นนะคะ
ต้มน้ำไว้ก่อน กินข้าวละกิบ
ชินคีวะ
กินก็เพอนะ
กินควายลูก
มาแต่โคตรเพชรมันจอดนั้น
อึ่งก็ห้องแล้วใช่พี่น้อง
โอ้พูดเมื่อเออหม้อจะเช่าพูดอื่นกัน
ปรุงก่อนพี่น้องเลย ซื้อเครื่องก่อน โปงเทมแล้วก็หัวชิเคอร์ข่า เบอร์มะขามยังไม่ทันเสิร์ฟเบอร์มะขาม
เมื่อเขาที่ติดกับ
เห็นมั้ย
เฮ็ดอยู่นี่ โต
ไปแล้ว
แค่คือยำนี้เลยที่ข้าวใจ เราคือนี่ มัน
อ๋อ อุ้ยแม่งเลย
ล้างอึ่งก่อน
นั่นเอง
น้ำเดือดแล้วพี่น้องเลยเดี๋ยวเอาอึ่งลงก่อน
มาไง
อืมอืม
เอาเครื่องหอมเชื่อเราได้
บ้าง
อุ้มให้คงนี่คือสายเหรอ คือเลย
ผักโบก
อุ้มให้คง
เบอร์มะขาม
ผมยังก็
เสื้อมันนี่เลยเบอร์มะขามนี่
อุ้มให้คือสาย
พวกแล้วนั้น
พวกบอก โบราณบอก
อืม พวก คือแบบให้บริด้ามนะ
ต้มอึ่งเสื้อเบอร์มะขามได้กินแต่หัวปีเด้ปีนี้
นั่นแม่
ถือว่าได้กินก้อนหมูแล้วปีนี้
ห้าวแล้ว มันจะตายนะ
วิ่งหาว
เบิ่งหม้อต้มอึ่งอีกก่อนเออต้อง เปื่อยแล้วพี่น้อง ยังเนาะ ต้มเปื่อยๆแซ่บๆเลย
ดูเขาอีกนะ
ไม่ทมไม่ใช่ มันกี่ตัว
อะไรจะตูม
แม่ก็ซื้อนี่ครับนี่ซื้อ
อืม
นี่คือ เป็นสามตัว นี่เป็นสี่ตัวสิบตัว
เราต้องแทงมันพี่น้องเลยเออมันเปื่อยไวนะ อันนี้มีแทงมันเป็นล่ม กลมห้องพี่น้องเลย กลมห้องเอาผลละ มิดแล้ว เติมอยู่เปื่อยแล้วพี่น้องเลย เปื่อยแล้วตัวน้อยๆนี่
ตั้งไม่ได้อันนี้ดิ
ตัวไม่ไข่นี่จะเปื่อยนะลาเตะละพี่น้องเลยมัน
สวิงก็ไม่ได้เอามาเลยสวิงประมาณอันนี้
เตะละเปื่อยแล้วได้เนี่ย
ติดจะได้บ่ได้
ปรุงก่อน ตักก่อน
ทุกแล้ว
แล้ว ตัวไม่ไข่
คลิปกินบ่ใครอึ้ง
มีได้เจ็บท้อง เจ็บท้องเจ็บท้องเล็กน้อย กินขามัน
เอาไปจะได้น้ำนะ ใส่ในเกิบนะเอาเอาเอาละ คลิปเอาเกิบนี่ใช่ไหม เหยียบอันน้ำน้ำมันน่ะนะเจียนเหยียบอันนั้นนะ ป้าโทษมือนี่
กิน
มาพี่น้องมา
นั่นไข่อะไรรู้เลย
กินบ่ ล้างมือไปน้ำแม่ล้างมือน้ำแม่ไป
ลิ้นลิ้นนี่แล้วก่อน
กินบ่อึ่งกะกิบ กินบ่อึ่งนะ คนงามมากินอึ่งบ่
สีนกกิบ
โอเค
หืม
เจียวตำมาเทินพี่น้อง
กินบ่อื้อไงล่ะ
กินโอเค
กินน้ำมะนาวมือไว้ไว้
ลิ้นลิ้นลิ้นอันนี้แล้วก่อน
โอ้
ดู
สองอันเท่านั้นบ่บ่วง
ไข่มัน
แล้วเป็นอย่างชุดเนี่ย
เปลี่ยนกันบ่
หมดโควิดได้แล้วว่าเดี๋ยวนี้
แค่นี้ก่อย ตัวนี้บ่ใครมัน
มันนะ
อืม
ไข่มันเนาะ
พาตัว น้องกิบกับข้าวลิ้นลิ้นก้อนยังกิน
มาล้างถ้วย
ก็กินอันนี้น้ำอีกละ ตัวนี้บ่ใครนะ สามตัว
นั่งเรื่องผม
อือ
คือแข็งสุดเลย
เนี่ยแล้วไข่น้อย
เอ้าคือเป็นจังสัน
เอ้ยตัวนี้เอา
อือเออ
เอาเรื่อง
แต่อืม
ทองโตได้ไข่อยู่พื้นเนี่ย
เมื่อคืนช่องโตแล้วกินกัน อะไร
มันชี้โตมันนะ
เปิดเลยพี่น้อง อืม
ตัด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 เอาเอาฟืนก่อน
ต้องเติมน้ำนำ
เอา
เสียบท้อง
กวากกวากเอาเลย ตั้งเอาเลย น้ำมันก็รู้กินน้ำอ่ะ
กินกันเย็บท้องเลยห้ามห้ามกินมันมัน กำตับมัน
เสียบตามมัน
มันมันห้ามกิน วันนี้จะพาเย็บเย็บท้อง
เอาแล้วน้ำจะเบิด
มีกินลายกันไม่ได้ มีเจ็บเป็นไร
เจ็ดจะเชื่อแม่พูด เจ็ดจะเชื่อแม่พูด
อยากกินขาไม่กินตัวผู้เนี่ย เพิ่มไหม
ย่าเรากินต้มอึ่งนะ อิ่มละ
กินแล้วกินเบียร์แล้วเนาะเนาะ
ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยนะ
โมเมนเนาะ
อืม
มันมันไม่ได้มีมันไม่
ก็ แจ้พักผ่อนพี่น้องเอ้ย
มาได้มีบ่
ได้มี มันได้มีเนาะ
ตะเวนก็ เจ็บบ่ายๆนี่ละ
มันไม่ได้
เออ
อากาศก็ร้อนครับวันนี้นะ
มีน้ำบ้าง
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็จะได้เอาประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็ก็จะได้
กี่โมง
ขออนุญาตปิดคลิปลงสำนี้ละก็ขอขอบคุณขอบเจอนำพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าพอได้ไหมพี่น้องเอ้ย
เมื่อไปอ่ะ
ต้องบ๊ายบายเด้อ
เอาเอา
ก็ตอนแรกๆนี่เฮาก็จะได้ลงไปดึงน้ำมาจับอีกแต่ว่าไม่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งแล้ว
เอาวันนี้เมื่อดำ